สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาสัมพันธ์ อุปกรณ์ที่เราเรียกว่าประหยัดน้ำมันนะครับหรือประหยัดพลังงาน น้ำยาตัวนี้นะครับเราติดตั้งหลังในส่วนของ ท่อไอดีที่จะเข้าไปในระบบการเผาไหม้ของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ สารเคมีตัวนี้เนี่ยเป็นสารที่ เริ่มต้นเลยเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ย นะครับ ทาง กองทัพเรือนะครับได้สูตรนี้มาจากที่เยอรมันครับ แล้วมาใช้ในเรือรบ ซึ่ง เรือรบเนี่ยก็จะประหยัดมากแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าสูตรนี้เป็นอะไร คุณวิชัยก็จะโคกับคนที่นำเข้ามานะครับเมื่อสัก20 กว่าปีที่แล้ว ว่าสารตัวนี้คืออะไรก็มาวิเคราะห์แล้วก็สามารถทำส่วนผสมที่เหมือนกับสารที่มาจากเยอรมัน นะครับ ตัวนี้นะครับเราได้ทดสอบแล้วซึ่งทางคุณวิชัยเองนะครับก็ได้ ติดตั้งมา เป็นหมื่นๆคันนะครับไม่ว่าเรือ รถเบนซินรถแก๊ส รถดีเซล นะครับหรือในเรื่องของ โดยเฉพาะเรือเนี่ยประหยัดมากนะครับ แล้วก็นี่คือสิ่งที่ เป็นความมหัศจรรย์ นะครับ วิทยาลัยเองก็ติดตั้ง10 กว่าคันแล้วก็ได้กระจายติดตั้งไปหลายที่นะครับบริษัทที่ขนส่งแล้วก็ได้ทดลองก่อนแล้วนะครับ หลังจากติดตั้งกับก่อนติดตั้งเนี่ยเราใช้สแกนทูลนะครับในการตรวจเช็คก็คือเครื่องวิเคราะห์อาการเสียของรถยนต์ที่เรารู้กันของช่างยนต์ จะเห็นว่านะครับ ปริมาณเบนซินหรือน้ำมันเนี่ยดีเซลที่อะไรครับ ที่พ่นเข้าไปในห้องสันดาปเนี่ย จากก่อนติดตั้ง 100% พอหลังติดตั้งปั๊บ จะลดลง 20% นั่นหมายถึงเราประหยัดน้ำมันถึง 20% แล้วไม่มีผลกับเครื่องยนต์เลย แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ เรา เอารถ ของเราเนี่ยครับไปตรวจที่ เขาเรียกว่า ตรวจรถเอกชนนะครับตรอ.นะครับซึ่งลูกศิษย์ผม เป็น เจ้าของตัวนี้ด้วยนะครับเราเทสมาแล้วนะครับ ก่อนติดตั้ง เปอร์เซ็นต์ของควันดำ จะมีสูงมากแต่หลังติดตั้งควันดำหายไป นะครับรถผมเองก็ติดตั้งนะครับแล้วหลายหลายคนที่ติดตั้ง ก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันถึง 20% นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะมารณรงค์ ให้วิทยาลัยเอกชนหรือของรัฐเนี่ย เป็นตัวแทนเราครับ เป็นตัวแทนในการติดตั้งอุปกรณ์อย่างนี้ การติดตั้งสมัยก่อนนะครับจะต้องเสียเงินถึง 3,500 ถึง 4,000 บาทแล้วก็ได้น้ำยาไป2ลิตร น้ำยา2ลิตรตัวนี้ รถจะวิ่งได้ประมาณ 16,000 กิโลเมตร ประหยัดมาก แล้วราคาแค่900 บาท2ลิตรเนี่ย แต่ปัจจุบันนะครับคุณวิชัยเนี่ยใจดีมากนะครับ ก็คือ เรากับคุณหมอบุญเทียมเนี่ย ต้องการลด มลภาวะของโลกหรือของประเทศไทย เพราะฉะนั้นติดตั้งฟรีครับอุปกรณ์เนี่ยประมาณสัก1,000 กว่าบาทเนี่ยติดตั้งให้ฟรีเลยแต่ต้องซื้อน้ำยา2ลิตร900 บาท นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะซื้อเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นตัวแทนเรานะครับ เป็นตัวแทนของวิทยาลัยซึ่งวิทยาลัยเป็นตัวแทนของทั้งประเทศนะครับ วิทยาลัยเอกชนหรือรัฐเนี่ยรับไปรับติดตั้งเนี่ย จะ ได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ขายน้ำยาก็ได้คอมมิชชั่น ต่อเนื่องไปเรื่อยๆทุกจังหวัดทุกอำเภอเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราอยากเป็นหรืออู่ไหนที่ต้องการ เป็นตัวแทนเราก็สามารถ contact มาได้เราจะสอนวิธีการติดตั้งแล้วก็ในส่วนของการขายน้ำยา นี่คือสิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยลดมลภาวะของเครื่องยนต์สันดาปทั้งหมด เพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับ นี่คือสิ่งที่เป็นมหัศจรรย์ จริงๆแล้วก็สามารถช่วยประหยัดพลังงานได้จริงๆ สนใจเป็นตัวแทนเรานะครับวิทยาลัยเอกชนของรัฐหรือในส่วนของ เอกชนต่างๆที่ต้องการเป็นตัวแทนเรา ก็สามารถติดต่อที่เลขาผมได้ 0854821667 คุณพิชา หรือติดต่อที่อาจารย์ชรอนะครับที่อยู่ ใต้มือถือข้างล่างนี้หรือวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี 036 นะครับ 358 311 4 ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราครับขอบคุณมากครับ